นมจีนก่อนเราไป
สั่งเอาไว้แน่ด้วย
ฮาวายเอียนเหรอ
อะอยากมันโล
อยากกิน
ข้าว
เอาพิซซ่าหน้า
อ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหน้าอะไรนะเมื่อกี้ ทูน่าน่ากินไหม
เป็น เดี๋ยวเป็นไส้ล้างไส้หมูไส้เดียวไส้เดียวค่ะโอเคค่ะหน้ามัชเมลโล่คอมเมะนึงเป็นไฟนึงค่ะ
อะไรอร่อยกว่าว่าซีฟู้ดกับไอ้นี้กับทูน่าพี่ปาล์มกินไหมทูน่าอะไรอร่อยกว่าวะ
เออ ทูน่าก็ได้นะ
เอาทูน่าดีกว่านะ
เดี๋ยวเรากินขนมจีนก่อนนะ
เอาพิซซ่าหน้าทูน่าหนึ่งด้วย
น้องจับกล้องแล้วเดินตามเดินตามแม่มาเลย ให้ให้ให้เขาเห็นว่าเรามากินอะไรกันจับกล้องแล้วเดินตามแม่มาเลย
ทุกคนน้ำขิงตัดผมแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ
ตามแม่มาเลยค่ะ
เดี๋ยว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  นี่ค่ะ โยนน้ำมูอย่าบัง นี่นะคะอันนี้ครูตามิวนะคะ
จริง โอ้เห็นแล้วคะ
<laughs>
น้องดูเนี่ยดูดู บรรยากาศร้านอะไร
บรรยากาศร้านก็จะมีภาพวาดแบบนี้นะคะ สวยมาก นี่ค่ะ
ขนมจีนจะหมดแล้วว่า
เราก็มากินอาหารกันนะคะ ไปนั่งรอแม่กันดีกว่าค่ะ
ก็กินเพลินๆนะครับเพราะฉะนั้นมัน
แม่จะไม่ได้บอกเป็นคนที่เหมือนเดิม
ของเบญจเพสนะครับหรือว่าเจดีย์
เลยค่ะแม่ไป ตัก ตักขนมจีนนะคะ อันนี้เราก็จะมากินอาหารให้ดูกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเราแชร์เป็นแชร์เป็นหน้า Facebook ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะพี่ดาด้า สวัสดีค่ะเดี๋ยวแชร์ไปหน้า Facebook ก่อนนะคะโอเคกลับมาแล้วค่ะ
นี่ค่ะเราก็จะมาทานเอ่อพิซซ่ากันนะคะ นี่ คุณแม่กำลังไปตักขนมจีนกันอยู่นะคะตักขนมจีนนะคะ <laughs>
พี่น้องไม่ได้บอกเชียร์น้องถึงยังไม่บอกแม่ว่าจะกินน้ำอะไรกัน เดี๋ยวเราไลฟ์ลง TikTok นะ
โอเคค่ะ
สวัสดีจ้าให้ให้ให้เพื่อนๆดูเมนูหน่อย
แม่ไม่มีมือถือแล้ว ไม่มีคนดูเลย
มีคนดูเดี๋ยวก็มีทำดีหน้าดีๆ นี่นะคะแม่ปาล์มเองจ้า บรรยากาศร้านนะคะ
แม่ ช่วยเลือกหน่อย อันนี้เหรอนี่ดี อันนี้เหรอกีวี
เอาน้ำน้ำแตงโมดีกว่า
ไอ้น้ำแตงโม
น้ำส้ม น้ำส้มกับน้ำสับปะรด
นี่มันอะ น้ำ น้องเอาน้ำเข้าไปค่ะ
โอเค น้องน้ำโมน้ำสับปะรด
อันน้ำแตงโม
ส่วนน้องน้ำขิงเอาน้ำแตงโมเหรอคะ
ค่ะ เลย
น้ำมิ้วเอาน้ำอะไร
ไม่กินน้ำหวานแล้ววันนี้ไม่มีกินแล้วเหรอ
นี่น้ำส้ม น้ำมันมีสับปะรดปั่นนะน้อง เอาสับปะรดปั่นดีกว่าไหม
มันมีน้องเนื้อจากน้ำผลไม้
น้ำแตงโมแท้ห้าสิบ
มันมีน้องเนื้อจากน้ำผลไม้นะ
เอา
กาแฟโบราณ
เอาน้ำอะไร
โกโก้นะก็น่าสน
โกโก้เหรอ
จะเอาน้ำโกโก้
อันนั้นโกโก้แทน
แต่กินน้ำอะแต่ว่าเพิ่งกินน้ำหวานไปวันนี้อ่ะ
นี่น้ำอะไรเนี่ย ม็อกเทล แล้วน้ำโมเอาน้ำอะไรนะลูกนะน้ำสับปะรดใช่ไหม
มันมันมีแบบนั้นว่ะ
เอาน้ำสับปะรดกับโกโก้ด้วยนะคะ
เนี่ยเนี่ยมันมันมีแบบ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 เนี้ย
นั่นคืออะไรนะหม
สั่งไปแล้วแม่สั่งให้แล้ว
ชาดีไลท์คาเฟ่มันคืออะไรชาเย็นเหรอ แล้วมี
เป็นเป็นเครื่องดื่มเป็น
นี่นี่นี่อันตรงนี้อันตรง
โอวัลตินไวมอร์
signature ของเขา
แล้วก็มี
ไว้มอ
กาแฟโบราณ อันนี้ก็กาแฟโบราณ กาแฟเอสเปรสโซ่เอาไหม
อ่าน้ำแกงมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูน้ำแกงกัน ไป ไปดูน้ำแกง น้ำแข็ง น้ำแกงน้ำเคย เรามากินบุฟเฟ่ขนมจีนกันนะคะ
จะได้กินร้อน
จ้า กินแกงน้ำเคยก่อนนะคะ
ๆค่ะ
อืม เดี๋ยวนะ น้องนโมของลูกกับพิซซ่านะจ๊ะ อ๋อนี่แกงกะทิค่ะลูก
ค่ะค่ะบริการตัวเองค่ะน้ำแข็งอยู่ในกระติกค่ะ
บริการตัวเองค่ะ
เอาไหมไอ้ตาเอาไหม
เออ พี่กินน้ำเปล่าดีกว่าให้เด็กๆกินน้ำผลไม้กัน
เอาน้ำเปล่าใช่ไหม
น้องจะกินนะกินข้าวอ่ะลูก
ร้อนนะคะ
จ้า นี่นี่แกงน้ำเคยหรือเปล่าคะ นี่แกงกะทิเฉยๆแกงปลาอ๋อแกงแกง
อันนี้แกงปลาปลาค่ะอันนี้เขียวหวานนั้นน้ำเคยค่ะ
อันนี้แกงไก่ป่า
อืมร้อนๆนะคะเพื่อนๆ
แต่พี่ไปอุ่นให้
อุ่นก่อนดีกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่ใส่ก่อน
โอเค เหรอ หรือว่าไม่ต้องอุ่นนะ
ไม่ต้องละค่ะ อุ้ยเนื้อปลาเน้นๆ เนื้อปลาเน้นๆ ปลามิ้วแกงกะทิมาแล้ว
นี่แกงอะไรอ่ะ
นี่นี่แกงปลา นั่นแกงไก่ นี่แกงปลา ค่ะ อ๋อ ของเด็กกินพิซซ่า เดี๋ยวรอดูพิซซ่าของเด็กๆกันนะคะ ผักดอง เอาผักดอง แกงขี้อุ้ย มันกระเด็นนะคะ มันกระเด็น อิ่มละสี่สิบเก้า บุฟเฟ่กินได้กี่รอบก็ได้ เสร็จเราค่ะ เราชอบแบบนี้
อ๋อดังจังทำไมดังนี่คืออะไรอ่ะอุ้ยไม่ใช่หยิบ
อุ้ย อย่ากินอย่ากินลูกชิ้น
ลืม
ลูกชิ้นไอ้นี้ด้วยอ่ะ ผสมกันเลย อันนี้ก็น่ากิน อันนี้ก็น่ากินนะคะ เอาลูกชิ้นด้วย
มีน้ำพริกด้วย
อืม ข้าวกัน ข้าวไม่เล่นกันค่ะเด็กๆ นี่น้องน้ำขิง ดูแม่กินก่อนแล้วกันนะคะ
อืม
นี่
นักร้องนักร้อง
อ่ะร้องเพลงค่ะ
ไม่ยังไม่เป็น โอเคเดี๋ยวน้องให้
รีเพชรเอ้าอายุน้อยอยู่เลย
พอพอ พิซซ่ายังไม่มานะคะพิซซ่าหน้ามัดเมลโล่
พิซซ่าหน้ามัชเมลโล่ยังไม่มา
มันคืออะไร ปกติมันเอ่อพิซซ่าก็จะเป็นของคาวแต่มันเมลโล่มันเป็นของหวาน
มีขนมจีน
มันออกมามันจะเป็นยังไงกันนะ
พิซซ่ามันเป็นของคาว อืม เอาไหม
น่า
อืม
แม่เอกอันไหน
น้าเอกไม่มาไม่รู้ด้วย ไปสอนหนังสือค่ะ น้องกินข้าวผัดไหม
อยากกินแบบนี้บ้าง
แต่น้องก็สั่งพิซซ่าไปแล้วอ่ะ
ใช่เราไม่กินข้าวแล้วแล้วเรากินแค่ขนมจีน
อืม
ไม่ไม่ไม่ รอพิซซ่ามากันนะคะ
อืม
อร่อย อยากกินแตงกวา ก็บอกว่าแตงกวากินกับน้ำตาลมันจะออกเป็นแตงโม
แตงโม
เผ็ดจัง ผมกินหลายน้ำยา
จานที่สองเดี๋ยวน้องกินอันนี้นั่นตะมิ้ว แกงน้ำขี้ปลานะ
เผ็ดมาก
อร่อยเนี่ย
ลูกเผ็ดอะไรนี่
แกงขี้ปลาอร่อย
โอ๊ย แกะกระมองเลย น้ำแข็งกรอบมาก หรือว่าเราจะ เอส เอ็ม อาร์ กินน้ำแข็งกันดี
เอส เอ็มอาร์ไม่ได้
มาถึงแล้วคลิปต่อไป
เอาคะ นี่พิซซ่าทูน่าน่ะ
พิซซ่าทูน่าเม็กซ์มาเมลโล
มาร์ชเมลโล่ มีอะไรอีกคะ
อ่าโกโก้ค่ะ
โกโก้แม็กเหรอคะ
โกโก้
โกโก้แม็กค่ะ
โกโก้อะไรโกโก้แม็ก โกโก้แม็ก
แม็กนิคมไหมอ่ะ
ค่ะมันมันหลอดได้ค่ะอ๋อ
น้ำโมเอาน้ำสับปะรดใช่ไหมลูก ค่ะ
น้ำสับปะรด
ค่ะ ตอนนั้นก่อนค่ะ
เด็กรุ่นใหม่อุ้ย
ทำไม
เป็นตรีเพชรปฏิปามเงินเดือนหลายล้าน
นั่นหมายถึงว่าเขาเขาต้องหาลูกค้าอยู่หรือไม่ต้องหาแล้ว
นอนดำได้ไหมนอนแล้วมีรายได้แล้วตอนนี้
อืม
<laughs> นอนแล้วมีรายได้เฉยพาสซีฟแล้ว พาสซีฟตั้งแต่มรกตเนาะ
อืม
ตอนนี้ปาทำไปที่นั่นคิวอยู่ แล้วก็ปีหน้าก็ไม่มรกต
อืม
มรกตคือหยุดทำรายได้แล้ว คุณจะทำก็ได้ไม่ทำต่อนะ เดี๋ยวส่วนมากก็จะทำต่อไง
ทำไมมันไม่กินละมันคือข้างล่าง อืมเราเป็น
อืม
กูจะได้ ไม่ไม่
น้องไม่เอาเนื้อปลาแกงไตปลาใส่
มาก
อืมอร่อยอร่อยมาก มันรสไก่นี่มันออกหวานหวาน
อืม
เหมาะเหมือนกัน นี่มันคือ
มาลองชิมนี่ก่อน
โอ้ยใจไม่
เดี๋ยวดูพิซซ่า ได้นะพิซซ่าหน้ามัชเมลโล่
เหรอพิซซ่าหน้ามันเมโล
อยู่จังหวัดสุราษฎร์ค่ะ
เกิดมาไม่เคยพบเคยเห็น
อ่า แม่ก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันพิซซ่าหน้ามัชเมลโล่
มันจะเข้ากันได้เหรอมัชเมลโล่กับกับของคาว
ข้าวลูก
มากินขนมจีนจ้า ร่อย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 
อยากกิน แต่ก็กินไม่ได้
กินไหมอ่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ปวดท้อง
อืม ลำบากลำบาก คนกว่าจะสำเร็จ
อะไรอ่ะเพชรไอเอ็มเเนี่ยเหรอ
นั่งคนสำเร็จเมื่อก่อนไง
อ๋ออืม
แต่ละคนมาจากลำบากเนี่ย
อืม
น้องน้ำขิงอายุเท่าไหร่
หนูอายุแปดขวบเอ้ยไม่ใช่แปดขวบแล้วเก้าขวบแล้วค่ะ แล้วนโมก็หกขวบเหมือนเดิมใช่ไหม
อืม
อ๋อหกขวบค่ะ
เราจะไลฟ์มาราธอนจนกว่าแบตจะหมด
งั้นปิดไลฟ์กันเลยไหม
เราจะดูพิซซ่า
ปิดไลฟ์กันก่อนไหม
เราจะดูพิซซ่า ครอบครัวมีกี่คน สี่โอ้
สี่คนขอโทษค่ะ
ครอบครัวมีสี่ค่นค่ะ
สี คนค่ะ ทำไมไม่ชอบใส่แว่นจัง
มันคือแว่นสายตาลูก
แต่หนูใส่มันไม่เห็นขยายมัน
กินนมหวานนะ
ของมันของย่าเลยอะ
ไม่ต้องอิ่มแล้วอ่ะ
แหม พี่ยังไม่ได้กินส้มตำดีนะ
ต้องกินน้ำ
ยังไงนะ
เรากินพิซซ่า
อืม
แมนยูกับลิเวอร์พูลเชียร์ทีมไหน
อ่าหนูเชียร์เชียร์ทีมลิเวอร์พูลอะ
อ๋อ
แม่
ไม่ไม่เชียร์ใครเลย
<laughs> ก็หนูเชียร์แมนยู ทั้งห้องเถียงกันแค่เรื่องนี้เรื่องเดียว
ลองลงหม้อนะ แสดงว่า ชอบแมนยูแน่เลย
อะไรอ่ะ ลงหม้อแกง
อืม อะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน
ถูกเลยก็มันสั้นเลย
ก็หยุดแล้วอะครับ <laughs> เออเชียร์แมนยูเนี่ยน้องคนนี้เชียร์แมนยู
มอเตอร์โชว์ ดูสาว
แม่แม่แม่ทำไมเบียดไม่เห็นหนูว่า
แม่เหรอคะ แม่เป็นคุณครูค่ะ
หนูเป็นนักเรียนค่ะ
ๆ <laughs> ไม่เผ็ดแล้วเผ็ดอันไม่รู้เผ็ดอะไรต้องกินสามอย่าง
สามอย่างรวมกันเลยเหรอ
อันนี้มันหวานหวานไปอ่ะแกงไอ้เนี่ยลูกชิ้นอ่ะ แล้วแป๊บหนึ่งน้องก็แบบเอาแกงนี้ไปใส่
อืมจังเลย น้ำมันอะน้ำโมมาออกกล้องเลยมาขี้เกียจ ขี้เกียจ น้ำโมขี้เกียจ
เด็กหิวยังอ่ะเด็กๆอ่ะ
ยัง แต่ไม่จนกว่ามันจะมา เป็นเรื่อง
แบตจะหมดแล้วแบตเหลือห้าเปอร์เซ็นต์
อ่างั้นจบไลฟ์กันก่อนนะคะ
ปิดไลฟ์ดีกว่า
ผมเจอพิซซ่าแล้วแหละ เดี๋ยวกินพิซซ่าเป็นยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวบอกนะคะ
พิซซ่ารอสักครู่
อ่าปิดไลฟ์ก่อนก็ได้ค่ะ ไลฟ์ก่อนดีกว่านะ
จ้ะ
สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe อ้อมอยู่นะคะบ๊ายบาย